นะครับคุณเดาไม่ถูกแน่ ว่าเป็นลายอะไรแต่ถ้าคนถือพระแท้อยู่เขาจะรู้เลยจะเห็นเลยและผมเห็นเลยว่าเป็นลายอะไรนะครับผมเห็นหมดเลยว่าเป็นลายอะไร นะครับเนี่ย พระแท้เนี่ยถ้าคุณถือพระแท้อยู่คุณเห็นแน่คุณเห็นแน่นอนครับ แต่ผมขออภัยล่วงหน้านะผมไม่สามารถบอกลายพิมพ์อันนี้ได้นะครับ ผมไม่สามารถบอกได้นะผมขออภัยนะ ไม่งั้นจะเดือดร้อนกันหมดเลยนะครับ เออเขาทำเนื้อได้อ่ะสมมุติว่าทำเนื้อได้นะแต่เนื้อก็ทำไม่ได้ครับธรรมชาติเขาทำไม่ได้ผมเคยบอกแล้ว ว่าธรรมชาติเขาทำไม่ได้ นะครับ ธรรมชาติทำไม่ได้ นะครับ ทำทรง ได้นะครับจะเอาเหมือนแค่ไหนก็ได้นะครับเทคโนโลยีสมัยนี้นะแต่เนื้อก็ทำไม่ได้สีสีสีเนื้อของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยโอ้โหทำยากนะครับ ทำยาก เนี่ย